ทางด้านของมวลชนชาวจังหวัดตราดและจันทบุรีนะครับนับร้อยคนครับที่ไปรวมพลังให้กำลังใจทหารฐานชำรากแล้วก็ร้องเพลงชาติไทยกึกก้องชายแดนครับ ที่ฐานบ้านชำรากตำบลชำรากอำเภอเมืองตราดครับโอ้โหนี่มวลชนนับร้อยนะครับจากหลายพื้นที่ทั้งจังหวัดตราดคนจากจันทบุรีจังหวัดใกล้เคียงครับเดินทางไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็นำสิ่งของจำเป็นอย่างเช่นยางรถยนต์เก่าอาหารแห้งน้ำดื่มครับไปมอบให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความรักชาติครับ ประชาชนที่ร่วมกัน ไปมอบสิ่งของเหล่านี้ก็ร่วมกันร้องเพลงชาติไทยเสียงกึกก้องไปทั่วแนวชายแดนแสดงพลังเชิดชูอธิปไตยและขวัญกำลังใจแก่ทหารผู้ปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่จะช่วยกันกรอกทรายใส่กระสอบครับอย่างที่เห็นเพื่อนำไปทำบังเกอร์เสริมความแข็งแรงให้กับแนวป้องกัน ทางด้านของคุณอิสราอิงคะเพียรกุลเป็นชาวตราดครับเล่าให้ฟังว่าการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยเกิดจากความห่วงใยสถานการณ์ชายแดนหลังจากทราบข่าวการรุกล้ำจากฝ่ายกัมพูชาก็อยากจะมาเป็นกำลังใจแล้วก็ได้นำสิ่งของมามอบให้กับทหารนะครับไว้ใช้เป็นประโยชน์ต่อไป
วันนี้พวกเรานะชาวจังหวัดตราดจันทบุรีและมี เกาะช้างเกาะมาพวกเกาะเนี่ยมารวมใจกันนะมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทหาร ที่รู้ว่ามีเรื่องราวที่ไม่ดีใกล้ดินแดนเราเนี่ยเราอยากมาเห็นเรื่องจริงมารู้เรื่องจริงอยากจะมาเห็นด้วยตาเองมาพร้อมกับอาหารพร้อมที่เราจะมาให้กำลังใจและพวกเราก็เต็มที่เต็มร้อยนะ คณะของเอ่อของทหารที่มาที่อยู่ตรงนี้กำลังใจดีมากเห็นพวกเรานี่โอ้โหสดชื่นเลยก็บอกกันนี่แหละกำลังใจเต็มร้อยของเขาแหละที่จะพวกป้าๆนะของจังหวัดตราดของจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยได้มาเป็นกำลังใจ
ด้านหลังนี่ทำอะไรกันอยู่ครับ
ด้านหลังเนี่ยนะเราจะมารวมพลังกันทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะโกยทรายนะแล้วก็ทำเป็นบังเกอร์เราก็ใช้แรงเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยนะมาร่วมกันมาร่วมกันทำมันจะได้เกิดงานชิ้นใหญ่ขึ้นมา